โอเค สวัสดีครับน้องๆนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 23 แล้วนะ ก็ เดือน 3 ของปี 2022 นะครับ คราวนี้ก็หลายๆคนนะครับ ก็สอบถามพี่บีหายไปไหนนะครับพี่บีไม่ได้หายไปไหนนะครับ ตอนนี้เรากำลังเทรดในส่วนของฟิวเจอร์อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เริ่มในการเข้าซื้อเหรียญ spot แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ คือต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับเป็น ช่วงที่หลายๆคนกำลังวิตกกังวลเนาะเรื่อง BTC นะครับ วันนี้ Crypto Coffee เรานะครับ เปิดร้านเช่นเดิมนะครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับ แนะนำข้อมูลกันนะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เป็นหลักการ Live สดนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเน็ตพี่ไม่ค่อยเสถียรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลแล้วกันนะครับ วันนี้เราก็จะมีเหรียญ ที่เป็นเหรียญที่ทุกคนนะครับเฝ้าติดตามนะครับ สองเหรียญนะครับมาให้ ข้อมูลกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็วันนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ทำคลิปมาสักประมาณเกือบ 2 อาทิตย์แล้วเนาะอาทิตย์เศษๆนะครับ ก็ยุ่งๆอยู่กับการเทรดฟิวเจอร์นะครับ แล้วก็ น้องๆหลายๆคนก็สอบถามมาว่าตัว BTC จะร่วงตามในส่วนของ ตัวที่เกิดสงครามของรัสเซียกับยูเครนหรือไม่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพี่ก็จะมาตอบคำถามให้น้องๆเลยนะ แล้วก็ทิศทางวันต่อไปที่เรากำลังจะเริ่มเทรดกันแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยติดตามพี่นะครับ เข้าไปดูในคลิปเก่าๆพี่ได้นะครับ แล้วก็ข้อมูลนี้นะครับเป็นข้อมูลที่พี่ทำการอัปเดตไปตั้งแต่ประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ทิศทางยังเป็นทิศทางเดิมอยู่นะครับ แล้วก็เป็น แนวรับแนวต้านที่ถูกต้องนะครับ ก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะ วันนี้นะครับก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ก็ BTC นะครับร่วงไปนะครับ ร่วงไปประมาณ 1.52% นะครับ โดมิแนนต์อยู่ที่ 41.44 นะครับ ก็กระดานก็แดงๆเขียวๆนะครับ บางตัวก็เขียวๆนะ ADA ก็ ดีกลับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ถามว่า ในระยะยาวมันจะดีเลยไหมนะครับ ADA นะวันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเหรียญที่เราจะพูดถึงนะครับ วันนี้นะครับเหรียญที่น้องๆจะติดตามในคลิปพี่นะ คลิปนี้นะครับจะมี BTC นะครับ Shiba นะครับ Dogecoin นะครับของเรา แล้วก็ มีในส่วนของเหรียญ ADA ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะ 3-4 เหรียญประมาณนี้นะครับ จะได้แบบว่า ทราบข่าวกันว่ามันมีอัปเดตยังไง มันไปทิศทางไหนต่อนะครับ แล้วก็ มันสมควรจะเข้าซื้อหรือไม่นะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องตัดสินใจอีกทีนึงเนาะถ้าเราไม่ได้มี แนวความคิดหรือวิธีการเข้าซื้อที่ถูกต้องนะครับ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่จะเริ่มอัปเดตเลยนะ ก็น่าจะเป็นในส่วนของเหรียญ BTC กันก่อนนะครับเรามาดู BTC กันนะครับว่าเป็นยังไงนะ BTC นะครับก็เป็นเส้นเดิมเนาะที่พี่คำนวณไว้นะครับ ตอนนี้นะก็วิ่งเข้าแนวตามแนวเลยนะครับตามโมเมนตัมที่พี่วางไว้เลยนะครับ ว่าเป็นเส้นแนวนี้เลยนะครับ ก็เราตั้งแต่จุด point ตรงนี้เนาะพี่ไม่ได้มาทำคลิปนะครับ ตอนนั้นก็ เรารู้สึกจะ พูดคุยกันช่วงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนที่เรามาทำคลิปตอนหลังเนี่ย พี่ไม่ได้ทำคลิปต่อเนื่องเรื่องการขึ้นเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงกำลังเก็บของกันใหญ่นะครับ แล้วก็ เตรียมตัวสำหรับการต้อนรับ <laughs> การกลับมาของ BTC นะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า BTC นะในช่วงนี้ที่มันกำลังกลับตัวนะครับ มันเป็น ช่วงที่เหรียญนะครับ กลับตัวระยะสั้นๆนะครับ สั้นๆ แค่ไหนก็ประมาณ 1-2 เดือนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราต้องไปดูทิศทางเขาอีกทีนะ เพราะว่าโมเมนตัมที่เขาสะสมแรงมานะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะMarket Cap ของเขาเนี่ยมันมีจุดที่พี่เห็นจุดบกพร่องของเขาเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบว่าสนใจจริงๆนะครับ อยากจะโอ้รู้ทิศทางที่แน่นอนเนาะแล้วก็รู้ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถเข้าซื้อเหรียญใดๆ ที่ถือไว้ในระยะยาวได้เนาะก็ น้องๆสามารถนะครับสามารถ ติดตามได้หรือเข้ามา add ไลน์ได้ที่หน้าจอเลยข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นมีกลุ่มในการเทรดนะครับเป็น Signal Trade นะครับประมาณนั้นนะครับ Signal Trade นะก็สามารถติดตามได้นะครับ อันนี้เราเป็นส่วนของ ช่องวิเคราะห์เหรียญสายกาวกันนะครับ ก็พูดคุยกันง่ายๆเนาะอาจจะไม่มีเทคนิคอะไรบอกมากมายนะครับ เพราะว่าพี่ คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเขาวิ่งตามเส้นตามที่พี่คำนวณไว้เนาะเหรียญทุกเหรียญก็จะขึ้นนะ ก็เดี๋ยวรอให้เขาไปแตะที่ 47,600 นะครับ เหรียญที่เราซื้อเข้าซื้อไว้ทั้งหลายนะ น้องๆในกลุ่มพี่เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะขึ้นตามนะครับ ก็จากจุดนี้ gap มันอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ เรามาดูกันจากเส้นเหลืองแล้วกันนะ พี่ขอตั้งจากเส้นเหลืองอยู่ที่ประมาณ 10%กว่าๆ 11%ประมาณนี้นะครับ ก็เรามารอดูกันว่าวิ่งตามเส้นนี้ไหมนะครับ ก็คลิปถ้าน้องๆแบบว่า เอ๊ะพี่บีเปลี่ยนเส้นหรือเปล่านะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังพี่ได้นะ พี่ทำไว้ตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ แล้วเราก็ present กันมา แต่ว่าช่วงนี้พี่ไม่ได้มา present ให้ฟังนะครับ ว่ามันขึ้นตามเส้นไหมอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่า position นี้ที่เขาเริ่มนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะต่อไปนะครับ คราวนี้เราไปเข้าเหรียญ ชิบะกันเลยนะครับ ชิบะกันเลยยาวๆไปนะสำหรับแบบว่าสายกาวทั้งหลายนะครับ ที่แบบว่าติดตามดูโอ้ย มันชิบะเนี่ยผมซื้อไว้เยอะมากเลยนะครับ น้องๆอาจจะหลายๆคนนะพี่มองว่าจะซื้อไว้ที่จุดประมาณตรงช่วงนี้นะครับ แล้วช่วงนี้เนาะคราวนี้ ทิศทางของ Shiba นะครับทิศทางของ Shiba นะพี่ต้องบอกเลยในระยะของ day นะครับในระยะของ day อันนี้พี่เป็นกราฟ day เลยนะ ในระยะของ day เนี่ยยังไม่ถึงจุดนะครับต้องพ้นช่วง น่าจะต้นเดือนเมษาไปนะครับอาจจะมีการกลับตัวให้เห็นเล็กน้อยนะเดี๋ยวเรามาดูโมเมนตัมช่วงนี้อีกทีหนึ่งนะครับช่วงต้นเดือนของเมษาเนาะประมาณอันนี้ในกราฟเนี่ยจะเห็นวันที่ 5 พี่เข้า position ไว้นะครับอันนี้เราต้องรอนิดนึงนะว่าให้เขากลับตัวตอนนี้เขายังเป็นทิศทางขาลงอยู่นะครับแล้วก็แรงเขายังไม่เพียงพอนะแต่ว่าพี่ต้องบอกเลยนะ Shiba เนี่ยนะครับ ถึงจุดที่เป็นposition ที่พี่ขีดไว้ตรงนี้นะครับ หรือเลยกว่านี้นิดหน่อยนะครับอาจจะนิดหน่อยนะอันนี้อาจจะคำนวณแบบว่าใกล้ๆเคียงกันนะครับใกล้ๆเคียงกัน เขาจะเป็นทิศทางขาขึ้นแน่นอนนะครับแต่ว่าขึ้นไปถึงจุดไหนเนี่ยพี่ขออุบไว้แล้วกันนะไม่บอกแล้วกันนะครับว่าขึ้นถึงจุดไหนแต่ว่าหลัง position จุดนี้นะครับเราจะสามารถเทรด Shiba ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าแรงโมเมนตัมเขาเพียงพอแล้วนะครับหลังจากเส้นตรงนี้นะที่พี่ดูไว้นะครับว่าเขาจะมีแรงกลับตัวนะครับก็เหรียญนี้น่าสนใจนะราคาไม่แพงไม่แรงมากนะครับแล้วก็สามารถเข้าถือได้แต่ว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้านี้เขาจะขึ้นมาประมาณช่วงนี้นิดนึงนะครับถ้าใครอยากจะเทรดสั้นๆก็สามารถเทรดได้นะ เข้าช่วงนี้นิดนึงแล้วมันก็จะร่วงลงมาประมาณหนึ่งแล้วก็มาค่อยมาเก็บของช่วงหลังเส้น position พี่เนาะก็เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะติดตามกันผ่านช่องวิเคราะห์เหรียญสายกาวพี่เนาะกับช่อง Crypto Coffee พี่เนาะนะครับประมาณนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของ Dogecoin กันดีกว่า Dogecoin มีความน่าสนใจมากนะครับ Dogecoin มีความน่าสนใจมากนะในส่วนของ Day เนี่ยกราฟ Day เนี่ยพี่เห็นชัดเจนนะครับว่าเขากำลังจะขึ้นนะครับกำลังจะขึ้นแน่นอนนะครับ กำลังจะเริ่มไต่แล้วล่ะหลังจากตรงช่วงตรงนี้ไปนะครับเห็นเส้นพี่ตีไว้เนาะก็เป็นลูกศรชี้ขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับเป็นฝั่ง buy นะครับเป็นฝั่ง buy นะ หรือเป็นฝั่ง ที่เป็นขาทิศทางขาขึ้นนะครับ up trend เนาะแต่ว่าขึ้นไปไกลไหมนะครับคราวนี้พี่จะบอกว่าในส่วนของ ถ้าเป็นในส่วนของ week เนี่ยพี่บอกเลยว่า Dogecoin ตอนนี้นะครับ พร้อมเลยนะครับพี่บอกเลยว่าพร้อมแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ week เนี่ยพี่เห็นชัดเจนนะว่ามีการเข้าเนี่ยครับของจุดที่มีกำลังซื้อเข้ามานะครับในเส้นนี้เนาะ ชัดเจนนะแล้วเดี๋ยวถ้าคำนวณไม่ผิดนะครับถึง position นี้โทษทีอันนี้เป็นต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็น position เป็น position เข้าเนาะประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับก็คือเราจะเห็นชัดเจนว่าเขาพร้อมสำหรับการเข้าแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มจะทำกำไรแล้วนะเขาจะกลับตัวแน่นอนนะครับไอ้ตัว Dogecoin ที่เรารอคอยกันมานานนะ ใน week เนี่ยพี่เห็นชัดเลยนะครับว่ามาแล้วนะครับมาแล้วนะ ส่วนใน month เนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่ week นี่มาแล้วแน่นอนนะครับ ก็ระยะของ week เนี่ยนานเท่าไหร่พี่บีนะครับในการขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ขอเป็นข้อมูลเชิงลึกให้สำหรับน้องในกลุ่มพี่ละกัน แต่ว่าให้น้องๆรู้ไว้ว่ามันมาแล้วนะ มันมา มันพร้อมแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ เราแค่หา position เข้าให้สวยๆ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไปต่อได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะสำหรับตอนนี้นะครับ ก็สามารถไปกับตัว Dogecoin ได้แล้วนะสำหรับน้องๆที่ติดตาม Dogecoin มาติดค้างไว้ไกลๆสูงๆนะ ก็ เขาจะขึ้นมารับเราช่วงหนึ่งนะครับ แล้วเราอาจจะต้อง ดูระยะ feed ของเขาอีกทีนะครับ ว่าหลังตัวเส้นสีฟ้าพี่ไปเนี่ย พอเขาขึ้นไปแล้วมันจะไปตก โทษทีนะครับ ไปตกที่ตรงไหนนะครับ ก็พี่ยังไม่เอาออกมาเอาเส้นออกมาให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวไว้รอให้แบบว่าพี่คำนวณเป๊ะๆก่อนนะครับ แล้วเราจะได้คำนวณแบบว่าออกมาเป๊ะๆว่าเส้นมันจะตกลงที่ไหน แต่ว่าเขาขึ้นช่วงหนึ่งแล้วเขาก็จะตกลงมานิดนึงนะ เป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าเขาต้องพักตัวนะครับ ตอนนี้คือเขาสร้างแรงเพียงพอแล้วแหละสำหรับ week พี่เห็นชัดเจนนะครับว่าสามารถเทรดได้นะครับ ตอนนี้ก็ถามว่าเริ่มเข้าได้หรือยังนะครับ จริงๆก็เริ่มเข้าได้แล้วนะครับ พร้อมสำหรับการเข้าเหมือนกันใกล้เคียงนะ ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ แต่พี่จะบอกว่าในช่วงนี้นะครับจะมีเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่ง กระดานเทรดในไทยนะ อันนี้พี่ขออุบไว้เพราะว่าน้องๆในกลุ่มพี่ซื้อเนาะเหรียญนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการเข้าซื้อวันนี้เลยนะครับ ที่น้องฟังคลิปกันอยู่เนี่ยนะครับ มีการเริ่มเข้าซื้อแล้วนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้นะครับ น่าจะกลับตัวขึ้นก่อนใครนะครับ เป็นเหรียญที่อยู่ในกระดานเทรดไทยนะครับ แล้วก็ เป็นเหรียญที่คนรอคอยกันมานานนะ น้องๆในกลุ่มพี่ก็รอคอยกันมานานนะครับ ราคาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า sell สุดๆนะ sell สุดๆนะคือราคาตกลงมาเยอะมากนะครับ แล้วก็มันเคยอยู่เนี่ยระดับแบบ โห ห่างกันพี่น่าจะประมาณ 600 เท่าครับ น่าจะประมาณนั้นนะ เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นคือจาก gap ตรงนี้ขึ้นไปข้างบนเนี่ย สูงมากนะครับกำไรเนี่ยอย่างต่ำๆที่พี่มองไว้เนาะน่าจะประมาณ 100%ถึง 200%เลยนะ คราวนี้สำหรับคนสายหวาดกลัวนะครับขี้กลัวนะสำหรับบางคนเนี่ย พี่ต้องบอกเลยว่า mindset การเทรดเขาก็จะเป็นระแวงฟังข่าวเยอะนะครับ เขาไม่ดูในส่วนพี่เชื่อมั่นในเรื่องของ market cap เป็นหลักนะครับว่าการเข้าซื้อนะครับและการซื้อขายในกระดานเนี่ยต่างๆนะครับ มันทำให้เราคำนวณได้นะครับตรงนั้นนะเราดูในส่วนของข้อมูลตรงนั้นเป็นหลักนะครับทำให้มันแบบว่า stable ที่สุดเนาะใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะ แต่ถ้าเราไปดูแบบข่าวเยอะแยะมากมายนะครับบิตคอยกำลังจะลงบิตคอย ไม่มีทิศทางที่ดี ถามว่ากำลังจะลงไหมนะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาระยะหนึ่งเนาะหลังจากตรงเนี้ยที่พี่กำลัง present ให้น้องๆฟังวันนี้นะครับ ในส่วนของช่องวิเคราะห์กันนะครับ แล้วเขาจะลงใช่ครับเขาจะลงนะครับ ถามว่าลงยาวไหมพี่ต้องบอกว่าช่วงหนึ่งเขาจะลงยาวนะครับ เราแค่หา position เข้าที่ถูกต้องเข้าออกที่ถูกต้องก็จบแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจริง ๆ ในตลาดเนี่ยนะครับเราไม่ต้องออกจากตลาดเลยเราเทรด spot ใช่ไหมเราลงทุนไปกับ spot ไว้เยอะหน่อยนะครับแล้วเราเอาเงินเศษเงินที่เหลือของเราเนี่ยไปลงทุน เราไม่ต้องลงทุนเยอะแยะหลักพันก็พอนะครับเทรด future เอานะครับเป็นรายได้รายวันเนาะ ว่าเดือนหนึ่งสักประมาณแบบวันละประมาณ1,100 500 บางคนเนี่ยเทรดได้กำไรวันละ 4-5 พันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ อย่างตอนนี้พี่ถือไม้ไว้นะครับ ซึ่งน้องๆในกลุ่มพี่เนี่ยจะมีบางกลุ่มได้เข้าเทรดนะ พี่ถือไม้ไว้เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเทรดนะเป็นของ Binance นะ Future นะ ก็เทรด Shiba ไว้นะครับ Shiba ไว้นะ ตอนนี้ก็กำไร 94%แล้วเห็นไหม 94%ตรงนี้เนาะ ลงทุนแค่ 131 เหรียญเองนะครับ ซึ่งไม่ได้ลงเยอะอะไรมากมายนะ แต่ว่าน้องๆในห้องพี่เนี่ยบางห้องได้เทรดนะครับ บางห้องไม่ได้เทรดนะ เพราะว่าพี่เนื่องจากว่า ความพร้อมแต่ละห้องไม่เท่ากันนะครับ บางคนเป็นห้องใหม่พี่ไม่อยากให้แบบว่าเขาถือนานบางทีเขาเป็น panic เนาะตกใจนู่นนี่นั่นยังไม่พร้อมครับ คนยังไม่พร้อมเนี่ยมาเทรดพวกนี้มันจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ เนี่ยช่วง มันแค่ตกลงมานิดนึงตรงนี้นะครับ มันก็จะลงไปถึง 90 กว่าเหรียญ USDT นะ น้องๆจะสังเกตได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูนะ เนี่ยนะครับ คือตอนที่มันลงไปแค่ตรงช่วงตรงนี้มันจะเหลือ 80 90 แต่เราต้องถือไปต่อเนาะ เพราะเรารู้ว่าทิศทางเขาไปแน่นอนถูกต้องไหม อันนี้ก็คือได้ค่าขนมละวันนี้นะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนาะ อยู่ที่ประมาณ ถ้าเกิดอยู่ที่ประมาณ 120 พอนะครับ คูณ 33 นะ ไม่ต้องเยอะนะครับ อันนี้ก็เกือบ 4,000 แล้ว 3,960 บาทแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นค่าขนมของวันนี้แล้วนะครับ จริงๆ คือถามว่ามันยากไหมนะครับ buy and sell นะ เราเห็นbuy and sell เราก็น่าจะรู้แล้วนะมันเป็นปุ่มที่ยากที่สุดในโลกนะ <laughs> ว่าจะ buy หรือ sell หรือ long หรือ short นะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเรารู้ทิศทางที่ถูกต้องเนาะเราสามารถทำกำไรได้ต่อวันได้เนี่ย 88 87%เห็นไหมก็ให้มันสวิงไปนะครับ เพราะว่าพี่ยังปล่อยเขาให้เขาไปต่อนะสำหรับใครที่เข้ามาฟังตอนนี้ไม่พร้อมเข้าซื้อแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีจุดเข้าซื้อนะ เพราะฉะนั้นคือ ในการเทรด future พี่เนี่ย พี่ไม่ได้ลงทุนเยอะนะ พี่เอาเศษกำไรเล็กๆ น้อยๆของพี่ไปเทรดนะครับ ก็เป็นค่าขนมนะครับ เดือนหนึ่งได้ 30,000 50,000 60,000 70,000 80,000 ก็แล้วแต่เนาะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ อย่างที่พี่บอกว่าพี่สตาร์ทที่5 500 USDT แต่ว่าตอนเนี้ยพี่ถอนออกมานะครับ 500 USDT ถอนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ลงทุนแค่หลักร้อยนะครับ หลักร้อย USDT นะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มพูนไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็ให้มันสวิงไปนะครับ ปล่อยมันระหว่างเราแนะนำข้อมูลกันนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูพี่ขอข้ามนะ ในส่วนของฟิวเจอร์ไปนะครับ ไปที่เราพูดคุยกันนะครับ เรามาดู ADA กันดีกว่านะ ADA นะครับ position ที่พี่แนะนำให้เข้าเนาะ พี่เปิด position ไปเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้นะ ในการเข้านะ บางห้องจะได้เข้าไปแล้วนะครับ น้องๆในกลุ่มพี่เนาะ บางห้องได้เข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็กำไรมาแล้วนะครับกำไรมาแล้วนะครับ ในส่วนของ ADA นะครับ position เข้าเนี่ยกำไรมา 17%ละตอนนี้นะ แล้ว ADA กลับตัวแล้วหรือยังนะโอ้สำหรับหลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอถามเลยนะ ADA กลับตัวแล้ว กลับตัวแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถามว่าในระยะ feed time day เนี่ยกราฟ day เนี่ยเห็นชัดเลยนะครับว่ากลับตัวแล้ว ส่วนน้องๆหลายๆคนนะครับที่ซื้อ ADA ไว้ในกราฟ week เนี่ยพี่บอกเลย ADA จะพุ่งแล้วนะ ใกล้จะพุ่งแล้วนะครับ ถ้า อยากช้อน อยากซื้ออยากเก็บนะ ควรจะรีบนะครับในตอนนี้นะ รีบที่สุดเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปแล้วเขาไม่รอเราแล้วนะ อันนี้เป็นให้ข้อมูลนะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามพี่ก็ถือว่า น้องก็ได้ Data ไปนะครับ แต่ถามว่าขึ้นไปสูงไหมขึ้นไปถึงระดับไหน พี่ขอเบรกตรงนี้ไว้เนาะ อันนี้เป็นเรื่องของMindset ในการคิดของเรานะว่าเราเนี่ยพร้อมเข้าซื้อนะจุดไหนจุดไหนที่เราไม่พร้อมเข้าซื้อนะครับ มันเป็นเรื่องของแต่ละคนบุคคลแม้แต่ในห้องเดียวกันนะในน้องๆที่เทรดกับพี่เนาะเขาก็มี mindset ที่ไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยพอเห็นสวิงขึ้นไปพอสมควรขายแล้วนะครับ ก็ถามว่าขายหมูไหมเราโทษเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเห็นว่ากำไรแล้วอ่ะเขาเพียงพอแล้วนะครับ บางคนก็ถือรอนะครับ บางคนก็ถือรอจนมันติดลบก็มีนะ เป็นธรรมดานะ แต่พี่บอกเลยว่า สำหรับเหรียญตัวที่พี่สแกนมาให้น้องๆดูเนี่ยนะครับ ไม่รวมกับเหรียญที่พี่ไม่ได้บอกไปแต่อยู่ในกระดานเทรดไทยนะ เหรียญสี่เหรียญเนี้ยสำหรับน้องๆเนี่ยโอ้โหสบายๆแล้วไปได้นะ ไปต่อได้นะสำหรับเหรียญอื่นเราค่อยมาว่ากันในวันอื่นแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะพี่ก็อาจจะ ขอลาไปก่อนนะ วันนี้เราก็ใช้เวลากันไปเท่าไหร่ 10 กว่านาทีเนาะ17-18 นาทีแล้วนะครับ น้องๆติดตามนะครับ สามารถติดตามพี่ได้เนาะแล้วก็ในช่อง YouTube พี่สามารถกดsubscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะสำหรับน้องๆที่อยากจะเทรดกับพี่เนาะก็เข้าที่สายเทรดได้เลย สแกน QR code ด้านล่างนะครับ น้องๆจะเห็นเลยมี QR code อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย QR code นี้นะครับ ส่วน น้องๆที่อยากให้ค่ากาแฟเนาะทีมงานสำหรับพี่บีแนะนำเหรียญต่างๆนะครับ ก็สามารถสแกนตรงนี้นะครับ สามารถโอนในส่วนตรงนี้เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานพี่ได้เลยนะครับ วันนี้สำหรับน้องๆที่ติดตามมาก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอให้น้องๆนะครับใช้การเทรดอย่างระมัดระวังนะ ในอนาคตว่าจะทำยังไงต่อไปเนาะ วางแผนให้ดีนะครับ อันไหนที่เป็นเงินเย็น อันไหนที่เป็นเงินอยากจะใช้กินใช้จ่ายนะครับ พี่แนะนำว่าใช้กินใช้จ่ายเนี่ยควรจะเทรดเป็น future นะ แล้วก็ในส่วนของ spot เนี่ยเราเทรดเก็บเป็นเงินระยะยาวนะครับทำให้คุณแบบว่าอยู่ได้เนาะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามจริง ๆ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามจริงวันนี้นะครับ ก็วันนี้พี่บีขอลานะครับว่าณตอนนี้เลยนะครับ ไปง่ายๆอย่างนี้เลยนะพี่บีนะบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ